ขึ้นไปดิ
นั่งร้อนที่ลูก
มึงขึ้นไปดิ
เอาไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ
ลงยังไงอ่ะจมลง
เออไอ้ตัวใหญ่อะไรตัวเล็กไม่ต้องขึ้นนะ
โอ้
เฮ้ยถอยเดี๋ยวถีบออกไปดิ
โอเค
ไปเที่ยวไปเที่ยว
พายไม่เอาให้ไม่ได้เอาพายมา
เออเอาไม้อะไรไปอันนึงน่ะโยนไว้น่ะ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 
มึงนั่งดิ
ไม้มันไม่เห็นพายกลับไม่ได้ มึงไงกูกลับไงดูงั้นแหละ
ไปตามตัว เออได้เลยได้
เอาเฮ้ย ไอ้ก้า เอา
โอ้โหตกปลาอยู่
เออ
ตกปลาอยู่ไม่ดันไปหาเขาเนาะพี่กลับไงทีเนี้ย
เออ
นั่นไงเอื้อมเอาไม้ดิ
วักน้ำมาที่เออเออโคตร
เอานี่
มันโค้งมันโค้ง มันโค้งอะลูก
ทำอะไรไม่ได้เนี่ยหนูคนนี้ไง
นะ ทำไมลูก
พี่นิสัยดี
เออเออเออ
ติดกันเป็นไหม
นิสัยดีไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้เบนแม่งจี้เอาตำรวจเข้าห้องอยู่ไม่ได้
ใคร
ไอ้เบนไอ้เบนนุ่นๆ
มึงนั่งดิมึงอย่ายืนดิ
คนไหน
ลูกเยตุ้ยลูก อยู่บ่อปลา
ไม่เคย
ตายหาย
ทางโน้นฝาไม่รู้จักหรอก
เออทางนี้ไม่รู้
เขาขึ้นฝั่งนี้จะขึ้นยังไงอ่ะ
ทางโน้นไม่รู้จัก เอาขึ้นนึงง้อก็ได้ลูกนะเออ
เอาไม้เลย วิ่งมาให้วิ่งมาฝั่งนี้
โค้งใช่
เอ อ
โค้งเออ มันโค้งมันลูก ไอ้ตรงข้างหน้ามันต้องเอาเชือกมัน
เฮ้ยมันไม่ไปเฮ้ย
ไปเอาไม้ได้
มันต้องเอาข้างหน้าเชือก
น้ำซึมเข้าวะ
เหี้ยไม้ก็หนีกูดีไหม
ไอตัวไฟเบอร์ยาวกว่านี้
เฮ้ยน้ำซึมเข้าเฮ้ยเข้าไหมเฮ้ยเข้าเฮ้ย
เข้าไหนเข้าไหน
เอาด้านข้าง
ไปปีดิ
ยาวหน่อยเอาไอ้นี่ต้องเอาขี้หมา ไอ้ขี้หมา
มึงไม่หา
ยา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 
หาไม้โยนให้กูหน่อยดิพร
ดำดำ มึงเดี๋ยวจะขึ้นแล้วเดี๋ยวน้ำมันเข้าเยอะที่หายเรือล่มอีก